สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่องสไตล์ Podcast ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูล เกี่ยวกับหุ้นไทยและวงการ cryptocurrency ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ ซื้อ Bitcoin ต้องเสียภาษีหรือไม่ เสียอัตราเท่าไหร่กัน เปิดข้อสงสัยซื้อขาย Bitcoin หรือสินทรัพย์ดิจิทัลต้องจ่ายภาษีหรือไม่ อัตราเท่าไหร่ของมูลค่าที่ซื้อไป กระแส cryptocurrency หรือหลายคนอาจจะเริ่มรู้จักจาก Bitcoin หนึ่งในสกุลเงินดิจิทัลแรกๆที่เกิดขึ้นมาบนโลก และตลาดคริปโตเองก็เป็นกระแสขึ้นมาได้ เพราะ Bitcoin ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และเชื่อว่าบรรดานักลงทุนเองก็เริ่มเข้าใจธรรมชาติของตลาดคริปโตกันมากขึ้นพอสมควร เพราะทุกวันนี้มีการนำสินทรัพย์ดิจิทัลมาใช้ในการระดมทุน ไอ ซี โอ และเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนเป็นจำนวนมากซึ่งตอนนี้ประเทศไทยได้มีพรกการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลเข้ามาดูแลกำกับในส่วนนี้แล้ว ทั้งนี้ก็เพื่อให้เกิดความชัดเจนและช่วยเหลือให้ประชาชนไม่ถูกหลอกลวง รู้หรือไม่มีสกุลเงินดิจิทัลทั่วโลกมากกว่า ห้าพันสี่ร้อย สกุล โดยตลาดคริปโตเป็นที่ยอมรับกันมากขึ้น นักลงทุนให้ความสนใจกันมากขึ้น โดยข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยระบุว่าปัจจุบันมีสกุลเงินดิจิทัลทั่วโลกมากกว่า ห้าพันสี่ร้อย สกุล ซึ่งแต่ละสกุลเงินถูกนำไปใช้ประโยชน์ที่แตกต่างกัน เช่น Bitcoin ใช้ในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ ส่วน Ethereum ถูกใช้ในการพัฒนา Smart Contract และอีกสกุลเงินดิจิทัล Ripple เป็นระบบการชำระเงินสำหรับแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศและรับส่งเงินตราระหว่างประเทศเป็นต้นทำให้แต่ละสกุลเงินมีความน่าสนใจและความต้องการซื้อขายไม่เท่ากัน ส่งผลให้ผลตอบแทนและความเสี่ยงของแต่ละสกุลแตกต่างกันอีกด้วย แล้วถ้าซื้อ Bitcoin จะต้องเสียภาษีเท่าไหร่ น่าจะเป็นคำถามที่หลายคนสงสัย โดยตามกฎหมายแล้วภาษีกับสินทรัพย์ดิจิทัลในกรณีบุคคลธรรมดาพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติม ประมวลรัษฎากรฉบับที่ สิบเก้า พศสองห้าหกหนึ่ง ระบุว่าหากใครซื้อสินทรัพย์ดิจิทัล cryptocurrency เช่น Bitcoin Ethereum และอื่นๆ หรือโทเค็นดิจิทัลต่างๆ แล้วตอนขายออกไปสามารถทำกำไรได้ ส่วนผลกำไรจะต้องถูกหักภาษีณที่จ่าย สิบห้า เปอร์เซ็นต์ และยังต้องนำกำไรจากการทำธุรกรรมสินทรัพย์ดิจิทัลมารวมในการคำนวณภาษีเงินได้อีกด้วย ซึ่งในท้ายที่สุดแล้ว สำหรับบุคคลธรรมดาอาจต้องเสียภาษีสำหรับสินทรัพย์ดิจิทัลถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กำไรจากสินทรัพย์ดิจิทัลผู้ซื้อต้องหักภาษีณที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นางสมหมายสิริอุดมเศรษฐ์ที่ปรึกษาด้านยุทธศาสตร์การจัดเก็บภาษี กลุ่มธุรกิจพลังงานในฐานะโฆษกกรมสรรพากร เปิดเผยถึงรูปแบบการเสียภาษีจากสินทรัพย์ดิจิทัลว่า โดยปกติหากมีการขายแล้วมีกำไร ถือเป็นเงินได้ตามมาตรา สี่สิบ สี่ ชกช ซึ่งผู้จ่ายเงินได้ผู้ซื้อมีหน้าที่ต้องหักภาษีณที่จ่ายในอัตรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ตามกฎหมายผู้ขายสินทรัพย์ดิจิทัล หากมีกำไรมีหน้าที่ต้องนำกำไรจากการขายไปคำนวณรวมกับเงินได้อื่นๆ ในการยื่นเสียภาษีประจำปีตามปีที่ได้รับกำไรนั้นด้วย ทั้งนี้เนื่องจากกฎหมายไม่ได้ให้เลือกว่าจะนำมาคำนวณรวมหรือไม่ต้องนำมาคำนวณรวม เช่นเดียวกับการที่ถูกหักภาษีณที่จ่ายแบบดอกเบี้ยหรือเงินปันผลที่ถูกหักในอัตรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วได้สิทธิให้เลือกว่าจะรวมหรือไม่รวมกับเงินได้ตอนยื่นประจำปีได้ กลต.และ ดี เอส ไอ คอยจับตาการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลในลักษณะที่ผิดกฎหมาย เมื่อไม่นานมานี้ สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.ได้มีการประชุมร่วมกันกับกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ นำโดยนายไตรยฤทธิ์ เตมะหิวงศ์ อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ เพื่อหารือประเด็นความร่วมมือในการยกระดับการสืบสวนและตรวจสอบการกระทำผิดในตลาดทุน รวมถึงการพิจารณากำหนดเพิ่มลักษณะความผิดปกติตามกฎหมายว่าด้วยสินทรัพย์ดิจิทัลและสัญญาซื้อขายล่วงหน้าในบัญชีท้ายพระราชบัญญัติว่าด้วยการสอบสวนคดีพิเศษ โดยนางสาวรื่นวดีสุวรรณมงคล เลขาธิการกลต.ระบุว่าการหารือในครั้งนี้เป็นการหาแนวทางการยกระดับการทำงานร่วมกันในเชิงรุกทางด้านกระบวนการสืบสวนและตรวจสอบเกี่ยวกับการกระทำผิดในตลาดทุน อันเป็นอาชญากรรมทางเศรษฐกิจที่มีผลกระทบต่อสังคมและประชาชน รวมทั้งจะมีการพิจารณากำหนดความผิดตามกฎหมายว่าด้วยสินทรัพย์ดิจิทัลและสัญญาซื้อขายล่วงหน้า เพิ่มในบัญชีท้ายประกาศกคภ.ออกตามความในมาตรา ยี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่งหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษ พ.ศ. สองห้าสี่เจ็ด และได้มีการหารือกันถึงประเด็นการเชื่อมโยงข้อมูลและนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบังคับใช้กฎหมายอีกด้วย แม้ว่าอัตราผลตอบแทนของสินทรัพย์ดิจิทัล จะน่าสนใจแต่ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในรูปแบบใดก็ตาม ผู้ลงทุนควรศึกษารายละเอียดก่อนการลงทุนให้รอบคอบ โดยเฉพาะสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีความซับซ้อน เช่น หากต้องการลงทุนใน Bitcoin ควรทำความเข้าใจในลักษณะของ Bitcoin ให้มากที่สุดจากสมุดปกขาวให้รอบคอบ เพราะมีข้อมูลที่สำคัญของโครงการนั้นๆ คล้ายกับหนังสือชี้ชวนการลงทุน ของกองทุนรวมก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนนั่นเอง สิ่งที่สำคัญคือให้คิดเสมอว่า การลงทุนทุกรูปแบบมีความเสี่ยงมากน้อยก็คือความเสี่ยงที่จะได้ผลตอบรับเป็นกำไรหรือขาดทุนได้เช่นกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับเนื้อหาของเราในวันนี้กันบ้างคะ พิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ สำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ ขอขอบคุณข่าวต่างๆเกี่ยวกับ cryptocurrency จาก ที เอ็น เอ็น ออนไลน์ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ